ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาท่ามกลางความเงียบสงัดของธรรมชาติ มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณตามติดที่ถูกพูดถึงจากรุ่นสู่รุ่น ไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นเมื่อใดแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าหากเคยสัมผัสกับมัน ชีวิตของคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ นิดา หญิงสาววัย 25 ปีกลับมาที่บ้านเกิดหลังจากไปทำงานในเมืองใหญ่ เธอต้องการพักผ่อนจากความวุ่นวายของชีวิตในเมืองและหวังจะใช้เวลาช่วงสั้นๆนี้กับครอบครัว แต่เมื่อเธอกลับมาถึงหมู่บ้านทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไป บ้านที่เคยอบอุ่นกลับให้ความรู้สึกเย็นเยียบ และเสียงลมที่พัดผ่านในยามค่ำคืนก็ฟังดูแปลกประหลาด คืนแรกที่นิดาอยู่บ้านเธอฝันเห็นเงาดำของใครบางคนยืนอยู่ปลายเตียง เงานั้นไม่พูดอะไรแต่เพียงแค่จ้องมองเธอด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิต นิดาสะดุ้งตื่นขึ้นมาในความมืดเธอคิดว่ามันเป็นเพียงฝันร้าย แต่เมื่อเธอพยายามลุกขึ้นจากเตียงเธอกลับรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบจับขาของเธอไว้ วันต่อมานิดาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆในบ้านเสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง แต่เมื่อเธอพยายามฟังให้ชัดเจน เสียงนั้นก็หายไปความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ แต่เธอก็ยังพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการ จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินผ่านห้องเก็บของที่ไม่ได้เปิดใช้งานมานานหลายปี เธอได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้นิดาตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป และสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นภายในห้องนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งอยู่บนพื้นผมยาวยุ่งเหยิงปกคลุมใบหน้าชุดที่เธอสวมใส่เปื้อนเลือด ช่วยฉัน เสียงของหญิงสาวคนนั้นแผ่วเบานิดาถอยหลังไปด้วยความตกใจ แต่ก่อนที่เธอจะหนีออกจากห้อง หญิงสาวคนนั้นก็หายตัวไปในพริบตา หลังจากคืนนั้นชีวิตของนิดาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น ตามติดเธอไปทุกที่ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่เสมอ และทุกครั้งที่เธอมองกระจก เธอจะเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นสะท้อนอยู่ข้างหลัง นิดาพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับวิญญาณที่ตามติดเธอ เธอได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ว่าหญิงสาวคนนั้นคือ สายพิน หญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านหลัง นี้เมื่อหลายสิบปีก่อนวิญญาณของสายพินไม่เคยสงบสุขและเธอกำลังตามหาคนที่จะช่วย เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของเธอ แต่ทุกครั้งที่นิดาพยายามค้นหาความจริงเธอกลับพบกับเหตุการณ์ประหลาด และน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ราวกับว่าวิญญาณของสายพินไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความช่วยเหลือ แต่ต้องการบางสิ่งที่มากกว่านั้น คืนสุดท้ายก่อนที่นิดาจะตัดสินใจออกจากหมู่บ้าน เธอตื่นขึ้นมากลางดึก และพบว่าวิญญาณของสายพินยืนอยู่ข้างเตียงใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว และเสียงของเธอก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังจนทำให้หัวใจของนิดาแทบหยุดเต้น อย่าหนี เธอต้องช่วยฉัน เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของนิดาแม้ว่าเธอจะหนีออกจากหมู่บ้านแล้วก็ตาม เธอรู้ดีว่าไม่มีทางหนีจากวิญญาณตามติดนี้ได้และไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน สายพินก็จะตามไปจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผยหรือจนกว่าชีวิตของนิดาจะจบลง